เฮ้ยพวกมึงอะก่อนที่จะมาดูคลิปนะกดติดตามช่องกูด้วยไอ้โง่โอเคได้ละไปละไอ้สัตว์ไม่มีแล้วหรอกโว้ย
เฮ้ยสแปมไมค์เฮ้ยมันขาวมันเขียนว่าสแปมไมค์อ่ะ
คะ น้องผักกาด
มันคนไทย
ใช่น้อง
คนไทยเปล่าเขียนแม่งเลย
Are you Thai? Are you Thai?
คนไทยเปล่าเปล่าคนไทยเปล่า คนไทยเปล่าคนไทยเปล่า
Are you Thai? Are you Thailand? Thailand? Where uh where
Where are you from เว้ย
เห็น ปะ
you are come from? Where where are you come from?
ใจ น่ารักปะ
<laughs> Where are you come from? ไอ้สัส อินเดียโอ้โอ้โอ้ อืม
มาจากอินเดียเออ แต่มึงเสือกเขียนภาษาไทยได้คืออะไรวะ
โอ้
โอเค my
นะจ๊ะอยู่ไหน
I'm from Thailand มึงไม่เขียนไอซ์แลนด์ไปเลยไปปื้มเขียนไอซ์แลนด์นะไม่ใช่ไอแลนด์นะปื้ม
ไอแลนด์พองไอแลนด์เหี้ยอะไร
ไอปื้มไม่ใช่ไอแลนด์แต่เป็นไอซ์แลนด์อ่ะปื้ม
ห่วย
อะไร
ตอนนี้กูเชื่อว่าขวานมึงเชื่อกูขวาน
มันเรียก
เดอะเลสไปปื้มอยากเจอเดอะเลสจะได้จุกได้ปื้ม เพราะมันไม่ lag เลยปื้มแรม run แค่เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์มันไม่มีความ lag เลยปื้ม ตอนนี้ run เลยเอ้ย run แปดสิบเร็วแปดสิบเจ็ดเร็วปื้มมันจะเริ่ม lag เร็วเอ้ยกูมีสิทธิ์รอดแล้ว
เฮ้ยไม่ติดรอดเหรอวะ
<laughs> ไอ้เหี้ยเล่นพอเล่น lag พวกกูมึงกูรอดบ่อยไอ้เหี้ยพอเล่นพอเล่นไม่ lag แม่งไม่รอดเลยสัส
หรือสเต้
เอาจริงนะเว้ย คือฉากจบที่บอกว่าโทนี่ก็มีหลักฐานที่ว่าโทนี่มีหัวใจอ่ะ คือ คือมันก็ต้องควรมันก็ต้องมีอยู่แล้วเปล่าวะไม่งั้นมึงก็ตายมึงไงมึงก็ไม่เกิดมาแล้วอ่ะไอ้เหี้ยถ้าไม่มีหัวใจอะ ไอ้เปิมเปิมเปิมเครื่องซ่อมอยู่ตรงนี้แล้วเครื่องแขวนก็อยู่ตรงนี้เลยเออเจ๊เก้เครื่องซ่อมเครื่องแขวนอยู่ตรงนี้เลยโอ้โคตรแหลกเลยเปิม โอ้เปิมแหลกชิบหายแป๊บนึง มึงซ่อมกันเลยกูแหลก
โอ้กูก็แหลกไม่ต่างจากมึงกับโฟ
ไฟโคตรสว่าง
I see a monster I see the pay กูฆาตกรมาคนไม่เป็นไรหรอกเขาเก่งเว้ย
แม่ม้าแมวกูไม่มองเลย
กดเหรอ
กูเชี่ยแม่งเกือบไอ้สัส ฆาตกรมานั่นคือฮะมาไหนดิอยากโดนตบอ่ะไก่
อย่าพูดดิเวยไอ้สัตว์เดี๋ยวมันก็มาเล็งกูไอ้เหี้ยไม่เล็งมึงหรอกมาเล็งกูไอ้สัตว์
ปะเครื่องอื่น โอ้ย
ตรงไปตรงไปเจอสามเครื่องจะอยู่ฝั่งขวาหมดเลย
เฮ้ยคอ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 เนี่ย
เอาเลยเอาเลย
โป้โป้โป้ ไปหนีหนี ไอ้เหี้ยมันไอ้เหี้ยมันเป็นกูมาเลยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยขวานไอ้สัตว์ได้ยินเสียงอำไรไอ้เหี้ยปื้มพูดทำควยอะไร เล่นยากนะเล่นยากนะรอบนี้เล่นยากเลยนะ
เฮ้ยคามาโดนคามาโดนอยู่วะคามาโดนอยู่ไอ้เหี้ย
มาจู้อยู่เปล่าวะเพื่อนเราอะ
มันโจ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 ไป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 ไอ้เหี้ยกูไปทิ้งแม่งแล้วไอ้สัส
ไม่เปิดกล่องเหรอเปิดไม่เปิดกล่องเหรอ
ไม่เปิดไอ้เหี้ยปืนทำไมอยู่ใกล้ไม้เลยไอ้สัส เหี้ยเราตายไอ้สัส
ไอ้เหี้ยแม่งปาขวานรัวเลยมันปาขวานรัวๆแต่ไม่โดนเพื่อนไอ้เพื่อนซ่อมอยู่ด้านหน้าพึ่ง
ไปไปไปซ่อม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 ซ่อมเพื่อนจู้ไปอะไรไอ้สัตว์ซ่อมไปไอ้เหี้ยซ่อมโง่ๆพอ เออโฟมันค่อยบูทนี่
เอาซ่อมไม่ได้อะ
อุ้ยไอ้สัตว์สเปคบาร์ไอ้เหี้ย
เอา
เดี๋ยวหาเครื่องซ่อมต่อเดี๋ยวสัตว์รอเหี้ยอะไร
Hello my friend Hello ไม่มีเฟน
ไปยืนทำไมโฟไอ้สัตว์ดูมา
รอฆาตกรรอฆาตกรมาให้มึงจุก
ล่อมาทำไมไอ้เหี้ย โฟ
เสียงอามาใกล้ๆนี่ไง
โฟ
โอ้ยเสียงปืนโคตรดังอ่ะ
เหี้ยแม่งเดินมาแล้วไอ้สัตว์ เหี้ย
โอ้โอ้เชี่ยเกือบโดนหัวเกือบโดนเหม็งปื้มเกือบโดนเหม็ง
ไอ้เหี้ย
เกือบโดนหัวล้านเลยปื้มเกือบโดนหัวล้านเลย
ไอ้โฟมันไล่กูมาโฟมันไล่มันเดิน
มันล่ามึงอะปื้ม
เหี้ยแม่งเดินตามกูมาไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแล้วกูยืนดูด้วยนะประเด็นอ่ะยืนดูอยู่เลยปื้ม
ไอ้เหี้ย
ปื้มกูยืนดูอยู่นะปื้ม
เหี้ย
ยืนดูมันต้องเครื่องแล้วนะปื้ม
โอ้ย ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย เดินมาหากูทำไมเนี่ยไอ้สัตว์กูเป็นพ่อมึงไอ้เหี้ยอีดอก
แม่งปาขวานไปโดนกูแล้วก็เลยเปลี่ยนไปเป็นเป้าเป็นมึงเล่น
ว้า วว้าวโอ้ยเหี้ยกูเดินกลับแล้วว้าว
ว้าว holy moly โอ้ไอ้ตามเพื่อนอ่ะ ใช่ปะ
โอ้ยกูเดินกลับแล้วว้าว มีเครื่องปั่นไฟแถวนี้ปะวะเหี้ยเฮ้ย ทำไมแมวมา ทำไมแมวมาโฟเฮ้ย อ๋อเฮ้ยเพื่อนจะเดินมาไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย กูจะปั่นไฟไหนดีเนี่ย เฮ้ย ขอบคุณมากไอ้สัตว์กูลงมาข้างล่างแล้วไอ้เหี้ยไปแล้วไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเครื่องปั่นไฟอยู่ไหนวะ
นั่นไงไอ้ปื้มด้านในบ้านมันมีด้วยแต่ไม่ควรเล่นมันมาหากู
ไม่ไม่ไปไอ้เหี้ยไอ้เสี่ยงเกินไอ้สัตว์
ละ
ไอ้เหี้ยกูเดิน
มาหากูแล้ว
ไอ้เหี้ยกูเดินมาไม่ถึงนาทีไอ้สัตว์โดดไล่แล้วไอ้เหี้ย โดนเจ้า
เฮ้ย
เฮ้ยโฟ
ตามมา
ว้าวว้าวโฟเหี้ยกูจะเดินไปซ่อมไม่ได้ซ่อมเลยโฟไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ตามไม่โดนตามไม่โดนไปแล้ว เฮ้ยไม่มีไม้ไม่มีที่เล่นไม่จริง
โวยหลัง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 มึงไหมหลังมึงไหม
ไม่จริงเอา
เอ้ยไอ้เหี้ยตานี้โง่อยู่ฆาตกรโง่อยู่ตานี้
ว้าวรอด ไอ้เหี้ย
กูจะซ่อมไหนอะเนี่ยมึงก็อยู่ฝั่งเงี้ยหมดเลยโฟไอ้ตามึงล่อไปที่อื่นดิ
เฮล เฮล
ไอ้เหี้ย
เฮลเอามันไม่ตามกูแล้ว
ซ่อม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 ไปซ่อมไปไม่ตามมันนะ
ไม่กูอยู่แถวมือกูอยู่ตรงมือไอ้สัตว์
<laughs> ไอ้เหี้ยมันเห็นกูป่ะ โอ้ชิบหาย มันมันมันพังเครื่องมันพังเครื่อง ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยมันเดินตามกูมาโฟ เออไอ้กูจุกเด็กจุกเด็กจุกเด็กกูไปแล้วไอ้สัตว์
เออกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว ทำลาลาโทเค็นอยู่มันไม่เห็นกูไอ้เหี้ยเรียบร้อยชาลาลาโทเทมเสร็จ
ไอ้เหี้ย เฮ้ยมันมันไม่เดินมาหากูมันไม่เดินมาหากูไอ้เหี้ยสัตว์เดินดี
หาใครอ่ะ ก็จะไปหามึงนั่นแหละไอ้ปื้มมันก็จะมันก็จะอยู่แถวๆมึง
ไปไหนไม่เดิน ไม่ไม่กูมันมันเดินกูเดินมาแล้วไอ้สัตว์
เหลือเครื่องเดียวเอาเพื่อนล้มเพื่อนล้มเดี๋ยวต้องช่วยเพื่อน เสร็จ
เอ้ยไอ้เครื่องที่เสร็จเครื่องปั่นเครื่องในต่อโฟ
ไป ปื้ม เนี่ยสามเครื่องอยู่ฝั่งซ้ายหมดเลยซ้ายหมดเลย
โอ้เอฟ พีเอสกูก็ตกจังเลยวะไอ้สัตว์
ซ้ายหมดเลยปื้มตรงไปซ้าย
โฟมันจะควักกู
ซ้ายหมดเลย
ฮะ
ซ้ายหมดเลย
โดน โฟโฟลบอุ้ย
ปาขวานมาวู้ไม่ได้เด็กไม่ได้เด็ก
ไปไปไปเพื่อนไปไปไปโฟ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 
เอาไม่เจ็บเอากูไม่เจ็บด้วย
ไอ้โฟ ไอ้เหี้ย
เอาเพื่อนไม่หลบขวานน่ะ ทำไมเพื่อนไม่หลบขวานน่ะเพื่อนไม่มองเลย
ไอ้สัส กูช่วยเร็วเกินไอ้ห่าเอามึงเดินมาแขวนอย่างงี้ไอ้สัส
ไม่คือเพื่อนมันไม่หลบขวานเลยเฮียปื้มไม่เอาตรงนี้ไอสัตว์ไม่เอาตรงนี้เฮียแขวนตรงนี้ปื้มไอ้เฮียไอ้ปื้มมันแขวนตรงนี้
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เลย
ตามใครอ่ะเอาว่ามา
มันเฝ้าไอ้สัตว์เหี้ยมันเฝ้าโคตรเหี้ยเลย
เออเฝ้าเรื่องของมึงไอ้เหี้ยเดี๋ยว
มาดิไอ้สัตว์มา เอ้ย
ตามมาพวกไปเด็กไม่ได้เด็กควาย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 
กูเดินอยู่หลังมันเนี่ยกูเดินอยู่หลังมันไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเฮ้ย
เออ ไม่ได้เด็กไม่ได้เด็ก
อย่า
ปามา
เจ็บไปแล้วไอ้เหี้ย
ปื้มเจ็บปื้มเจ็บ
ไปเลย
มันล่าเพื่อนมันจะกาฆ่าเพื่อนเลย
โอ้ยกูไม่ไปแล้วนะเสี่ยงเกินไอ้เหี้ย
มันอยู่ในบ้านมันมันอยู่ในบ้านกันไม่ไปแล้วเออปื้มมันอยู่ไหนเดี๋ยวไปซ่อม
อู้ไอ้เหี้ย
อยู่ไหนวะ
กูอยู่ตรงไหนวะ
กูเห็นมึงละปื้มอยู่นิ่งๆปื้มอยู่นิ่งๆกูเห็นมึงละมาละมาละ
กราฟิกต่ำดิไอ้เหี้ยกูไม่ไหวแล้วไอ้สัส โอ้โหต่ำต่ำทุเรศกว่าเดิมอีกไอ้เหี้ย
เอา เอารักษาไม่ได้รักษาได้ละ
เออเออไม่ละ
ไอ้เหี้ยห้องวีด้วยนะประเด็นอ่ะ เพื่อนมันไปซ่อมเครื่องอยู่ตรงบ้านเว้ยคือแม่งโง่มากเว้ย
ไม่ใครเอาไปซ่อมอยู่บ้านเหรอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยบ้ามั้ยน่ะ
บ้านแล้วบ้านตรงนั้นมันมีห้องวีไงปื้มซ่อมด้านในบ้านไหมมีที่จุกอยู่
นะ
เอาไหม ซ่อมด้านในบ้านไหมบ้านที่อยู่ข้างๆเราอ่ะ
โอ้ยไม่เอาไอ้สัตว์เอ้ยมันมีอยู่เครื่องนึงนะ
มันไม่มีห้องวีเว้ยปื้มบ้านเราไม่มีห้องวีนะเว้ยบ้านเนี่ยข้างๆเราถ้าบ้านตรงนู้นมันมีห้องวีนะ
ไม่แต่มันเป็นแต่ไอ้เครื่องแต่ไอ้ไอ้เครื่องไอ้เครื่องนั้นมันยังได้อยู่ไอ้เครื่องนั้นได้โฟ
ตรงนู้นไม่ใช่ห้องวีนะเว้ย
ไอ้เครื่องนั้นได้โฟเครื่องนั้นได้
แต่มันอยู่ตะขอเลยนะปื้มตะขออยู่ข้างๆเลยนะ
โอ้ยช่างแม่งเหอะยังไงมันอยู่ใกล้ที่จูโฟ
อันตรายนะ
โฟกูได้ยินเสียงคำ
ที่ตรงไหนวะไม่เห็นมีไม่มี
หลังหลังหลังว่าไงเห็นปะเฮ้ย
หลังไม่ได้
เฮ้ย ไม่เพื่อนมันจุกหลังบ้านปะวะ เฮ้ยเพื่อนมันจุกหลังบ้านโฟ ปันปันอย่างนั้นแหละปันอย่างนั้นแหละปันอย่างนั้นแหละเพื่อนมันจุกหลังบ้านอยู่ไอ้เหี้ย
มึงมาเหอะไอ้เหี้ยมึงให้กูปั่นก็มาเฮ้ยไอ้สัตว์ ปาขวานมาดิเหี้ยจะหลบไปดูไอ้สัตว์จะปาอัดบิ่งกูก็ปาไม่ได้ไอ้เหี้ยปาอัดโลนเลย
ไอ้เหี้ย
มันจะปาฉอแตงโมอ่ะปึ๊บมันจะมันต้องการฉอแตงโมจะฉอไม่โดน
มันจะ one shot per kill อะ ดูแม่งเดินดิไอ้สัตว์
ไอ้เพื่อนลงมาแล้วเพื่อนลงมาแล้วเพื่อนมีเพื่อนหมดเอาเพื่อนหมดของเล่นแล้วปื้ม
โฟโฟไปช่วยโอ้โหไอ้สัตว์โฟไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรมันไม่สังเกตปื้มมันไล่เพื่อนมันกากฆ่ามันเลย
ไอ้เหี้ยมึงเครื่องมาสองรอบแล้วนะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ไอ้โฟมันเดินมาหามันเดินมาหาโฟไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
มายังมายังมาแล้ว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  ปาขวานมาปาขวานมาปาขวานมา
ไอ้เหี้ยมัน
ไม่ไม่ไม่มันทำละมันพังเครื่อง
มัน ไอ้เหี้ยมันหัวโล้นเลยมันหัวโล้นไอ้เหี้ย
ปาขวานมา เฮ้ยจะปาโดนไอ้ควาย
ไอ้เหี้ยดู
ไอ้เหี้ยปาโดนแล้วปาโดนแล้วไปเร็ว
โฟอย่าเดินมาหากูโฟไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย บ้านไฟอยู่ไอ้เหี้ยเออไปไปบ้านไปบ้านไปบ้านจุกเด็กไว้จุกเด็ก
ไม่ไปไปบ้านไม่ได้บ้านเพื่อนเล่นแล้วบ้านเพื่อนเล่นไปแล้ว
มึงไปไหนเนี่ยไอ้ซัสไอ้เหี้ย
ซ่อมซ่อมปื้มซ่อมซ่อม
เอ้ยอย่าเดินมาหากูอย่าเดินมาหากูอย่าเดินมาหากู
ไม่มันนอนมันเล่นกับเพื่อนอยู่
ให้กูหิวบ้าเหรอ
มันกลับมาแล้วไอ้ปื้มไอ้เหี้ยมึงมารีบมาซ่อมเลย
ไอ้เหี้ยมันเอากูมันเอากูเฮ้ยไอ้เหี้ย
เอากูขวางมึง ขวาขวานมาไอ้เหี้ยกูก็อยู่กับมึงแหละไอ้สัตว์ทุเรศ
เบื่อ ไอ้เหี้ยมันเดินตามมันเดินตามไอ้สัส โอ้ยเหี้ย
เฮ้ย ประตูไอ้ปื้มประตูอยู่หน้าเราแต่มึงรอฆาตกร แต่ฆาตกรมันอยู่
ไอ้เหี้ยมันเดินตามกูมาไอ้สัสไอ้เหี้ย
มันเลาะมันเอากูมันเอากูมันจะเอากูมันจะเอากู
ใช่อ่ะ โอเคงั้นกูไปเปิดประตูนะไอ้สัส
เออมาตามกูอยู่ ไม่ปื้มประเด็นคือไม่มีที่จู
เอ้ยมึงมึงรอดแต่กูเปิดประตูมึงไปเปิดประตู
แล้วกูต้องมองหลังตลอดเวลาแล้วกูไม่เห็นหน้าไง เพราะกูต้องมองว่าฆาตกรปาขวานไม่ปาเอ้ยฆาตกรหาย
เออว่ะหายไปไหนวะ
นั่นแหละมันอยู่แถวนั้นเลยมั้งไม่รู้กูมาหาเพื่อนแล้ว
เฮ้ยเพื่อนเปิดอยู่เพื่อนเปิดเพื่อน
เออเออปื้ม
โฟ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 หิวหิวเลือดหิวเลือดไหม
โอ้ย ออกไม่หิวไม่หิวเร็วไม่หิวเดี๋ยวไปเกิดตอนถอดไม่เอา
จอย่อสายย่อสายย่อ
ไอ้ปื้ม หิวดิหิวดิปื้มหิวดิ
สายย่อไอ้สายย่อโอ้ โอ้ไม่ได้ตึงอะ
แมวมองเมื่อไหร่หนีเลยนะ
ไอ้เหี้ย ตาดีแม่งโคตรมันในสัตว์นั่งไล่ตะโกนอย่างเดียวสัตว์